วงเล็บ รัตนะคือแก้ววิเศษแปดชนิด เกิดแก่พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ รัตนะคือแก้ว มีหลายชนิด มีแก้วมุกดา แก้วมณี และแก้วไพฑูรย์เป็นต้น เกิดขึ้นแม้จากสมุทรแก่พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะพระองค์นั้น ส่วนในเกาะตัมพะปนิทวีป มีแก้วมุกดาเกิดขึ้นแปดชนิด คือ แก้วมุกดามีสันฐานเหมือนรูปช้างหนึ่ง แก้วมุกดามีสันฐานเหมือนรูปรถหนึ่ง แก้วมุกดามีสันฐานเหมือนผลมะขามป้อมหนึ่ง แก้วมุกดามีสันฐานเหมือนกำไลมือหนึ่ง แก้วมุกดามีสันฐานเหมือนวงแหวนหนึ่ง แก้วมุกดามีสันฐานเหมือนผลไม้กลุ่มหนึ่ง แก้วมุกดาปกติหนึ่ง ท้าวเธอได้ส่งลำไม้ไผ่ แก้วมุกดานั้นๆกับรัตนะมากมายอย่างอื่นไปถวาย เพื่อเป็นเครื่องบรรณาการแด่พระเจ้าอโศกธรรมราช วงเล็บ พระเจ้าอโศกส่งเบญจราชกุภัณฑ์ไปถวายพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ พระเจ้าอโศกทรงเลื่อมใส แล้วทรงส่งเครื่องราชกุฏภัณฑ์ห้าอย่างไปถวายแด่ท้าวเธอ คือเศวตฉัตรหนึ่ง แส้จามร วงเล็บวานวิชนีหนึ่ง พระขันหนึ่ง รัตนประดับพระเมาลี วงเล็บคือพระอุณหิส ติดพระมหาพิชัยมงกุฎหนึ่ง ฉลองพระบาทหนึ่ง และเครื่องบรรณาการอย่างอื่นอีกหลายชนิด เพื่อเป็นประโยชน์แก่การอภิเษก คืออย่างไร คือ สังหนึ่ง คังโคทกวารี วงเล็บ น้ำที่แม่น้ำคงคา หรือน้ำที่เกิดจากสระอโนดาตหนึ่ง วัฒนมานะ จุนะสำหรับสงสนานหนึ่ง วสังสกะ วงเล็บ พระมาลากรองสำหรับประดับพระกัน หรือกันเจียกเครื่องประดับหูหนึ่ง พิงคาระ พระเต้าทองหนึ่ง นันทิยาวตะ ภาชนะทอง วงเล็บ ทำไว้เพื่อการมงคล มีสันฐานเหมือนรูปกากบาทหนึ่ง สิริกะ วงเล็บ วอหรือเสลี่ยงหนึ่ง กัญญา คัตติยกุมารีหนึ่ง อโทวิมะทุสสยุคะ วงเล็บ คู่พระภูษาที่ไม่ต้องซักหนึ่ง หัตถะปุณณชนะ สำหรับผ้าสำหรับเช็ดพระหัตถ์หนึ่ง หริจันทนะ แก่นจันแดงหนึ่ง อรุณวรรณมัตติกะ ดินสีอรุณหนึ่ง อัญญชนะ ยาหยอดพระเนตรหนึ่ง รีตกะพระโอสถสมอหนึ่ง อามลกะ พระโอสถมะขามป้อมหนึ่งชนี้แล แม้คำนี้ก็สมจริงดั่งคำที่พระอาจารย์ชาวสิงหลกล่าวไว้ในคัมภีร์ ที่ประวงว่า พระราชาทรงพระนามว่าอโศก ทรงส่งเครื่องบรรณาการ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะบุญกรรมของพระองค์ไปถวายแด่พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ คือ พัดวาวิชนีหนึ่ง พระอุณหิต วงเล็บพระมหาพิชัยมงกุฎหนึ่งเสวตฉัตรหนึ่งพระขันหนึ่ง ฉลองพระบาทหนึ่ง เวทนะผ้าโพกพระเศียรหนึ่งสารปามังคะ สร้อยสังวาลหนึ่ง พิงคาระ พระเต้าทองหนึ่ง นันทิวัฏกะ ภาชนะทองหนึ่งสิวิกะวงเล็บวอหรือเสลี่ยงหนึ่ง สังขะ วงเล็บ สังสำหรับรดน้ำในเวลาอภิเษกหนึ่งวตังสกะ วงเล็บพระมาลากรองสำหรับประดับพระกันหรือกันเจียกเครื่องประดับหูหนึ่งอโทวิวัตตะ โกติกะ พระภูษาคู่หนึ่งที่ไม่ต้องซักฟอก หนึ่ง โสวรรณปาตีถาดทองหนึ่งกกัจฉุทัพพีหนึ่ง มหคหัตถะ ปุณณชนะ ผ้าสำหรับเช็ดพระหัตถ์ที่มีค่ามากหนึ่ง อโนตัตโตทกะกาชะ หาบน้ำสะอโนดาตหนึ่ง อุตตะมหริจันทนะ แก่นแดงที่ดีเลิศหนึ่ง อรุณวรรณมติกะดินสีอรุณหนึ่ง อัญชนะยาหยอดพระเนตรที่นาคนำมาถวายหนึ่ง หริตกะพระโอสถสมอหนึ่ง อามลกะพระโอสถมะขามป้อมหนึ่ง มหคะอมโตสถะ พระโอสถแก้โรคที่มีค่ามากหนึ่ง ข้าวสาลีที่มีกลิ่นหอมหกพันเกวียนที่นกแขกเต้านำมาถวายหนึ่ง ก็พระเจ้าอโศกทรง ส่งเครื่องบรรณาการที่เป็นอามิสนั้นไปถวายอย่างเดียวหาไม่ได้ ได้ยินว่า ยังได้ส่งแม้ทำบรรณาการนี้ไปถวายอีก ดังนี้คือ หม่อมฉันได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งแล้ว ได้แสดงตนเป็นอุบาสกในพระศาสนาแห่งศากยบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้สูงสุดกว่า นรชน ถึงพระองค์ท่านก็จงยังจิตให้เลื่อมใสในอุดมวัตถุทั้งสามเหล่านี้เถิด ขอให้ทรงเข้าถึงรัตนะทั้งสาม นั้นว่าเป็นสรณะ ที่พึ่งด้วยพระศรัทธาเถิด ในวันนั้นพระราชาพระองค์นั้น ทรงรับมุรธาภิเษกหนึ่งเดือนด้วยเครื่องอุปกรณ์การอภิเษกที่พระเจ้าอโศกทรงส่งไปถวาย จริงอยู่เหล่าเสนามาตย์ได้ทำการอภิเษกถวายแด่ท้าวเธอ ในดิถีวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ วงเล็บคือวันเพ็ญเดือนหก ท้าวเธอพระองค์นั้น เมื่อทรงอนุสรณ์ถึงศาสนาประวัตินั้น ที่พระองค์ได้ทรงสดับมาไม่นาน ครั้นได้ทรงสดับคำนั้นของพระเถระว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร อาตมภาพทั้งหลายชื่อว่าสมณะเป็นสาวกของพระธรรมราชาดังนี้เป็นต้นแล้วทรงดำริว่า พระผู้เป็นพระเจ้าทั้งหลายมาแล้วหนอแล จึงทรงทิ้งอาวุธในทันใดนั้นเอง แล้วประทับนั่ง สนทนาสัมโมทนียกถาอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง เหมือนดังที่พระโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่า พระราชาทรงทิ้งอาวุธแล้วเสด็จประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่ง ครั้นประทับนั่งแล้ว ได้ตรัสพระดำรัสประกอบด้วยประโยชน์อันมากร่าเริงอยู่ ก็เมื่อท้าวเธอพระองค์นั้นทรงสนทนาสัมโมทนียกถาอยู่นั่นแหล ข้าราชบริพารจำนวนสี่หมื่นเหล่านั้น ก็พากันมาแวดล้อมพระองค์แล้ว วงเล็บพระเถระแสดงให้พระราชาทอดพระเนตรเห็นจริงอีกหกคน คราวนั้นพระเถระ ก็แสดงชนคนหก คนแม้นอกนี้พระราชาทอดพระเนตรเห็นชนทั้งหกนั้นแล้ว จึงทรงรับสั่งถามว่า คนเหล่านี้มาเมื่อไหร่ พระเถระ มาพร้อมกับอาตมภาพนั่นแลมหาบพิตร พระราชา ก็บัดนี้สมณะแม้เหล่าอื่นผู้เห็นปานนี้มีอยู่ในชมพูทวีปบ้างหรือ พระเถระ มีอยู่มหาบพิตร บัดนี้ชมพูทวีปรุ่งเรืองไปด้วยผ้ากาสาวพัสตร์ สะบัดอบอวลไปด้วยลมฤาษีในชมพูทวีปนั้น มีพระอรหันต์พุทธสาวกเป็นอันมาก ซึ่งเป็นผู้มีวิชชาสามและได้บรรลุฤทธิ์เชี่ยวชาญทางเจโตปริยญาณสิ้นอาสวะแล้ว พระราชา ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระคุณเจ้าทั้งหลายพากันมาโดยทางไหน พระเถระ มหาบพิตร อาตมภาพทั้งหลายไม่ได้มาทางน้ำและทางบกเลย พระราชา ก็ทรงเข้าพระทัยดีๆว่าพระคุณเจ้าเหล่านี้มาทางอากาศ วงเล็บ พระเถระถามปัญหาเพื่อหยั่งทราบพระปัญญาของพระราชา พระเถระ เพื่อจะทดลองดูว่าพระราชาจะทรงมีความเฉียบแหลมด้วยพระปรีชาหรือหนอแล จึงทูลถามปัญหาปรารภต้นมะม่วง ซึ่งอยู่ใกล้ ว่ามหาบพิตรต้นไม้นี้ชื่ออะไร พระราชา ชื่อต้นมะม่วงท่านผู้เจริญ พระเถระ ขอถวายพระพรมหาบพิตร ก็นอกจากต้นมะม่วงนี้แล้ว มะม่วงต้นอื่นมีอยู่หรือไม่ พระราชา มีอยู่ท่านผู้เจริญต้นมะม่วงแม้เหล่าอื่นมีอยู่มากหลาย พระเถระ ขอถวายพระมหาบพิตร ยกเว้นมะม่วงต้นนี้และมะม่วงเหล่าอื่นเสียแล้ว ต้นไม้ชนิดอื่นมีอยู่หรือหนอแล พระราชา มีอยู่ท่านผู้เจริญแต่ต้นไม้เหล่านั้นมิใช่ต้นมะม่วง พระเถระ ยกเว้นต้นมะม่วงและมิใช่ต้นมะม่วงเหล่าอื่นเสีย ก็ต้นไม้ชนิดอื่นมีอยู่หรือ พระราชา มี คือมะม่วงต้นนี้แหละท่านผู้เจริญ พระเถระ ดีละมหาบพิตร พระองค์ทรงเป็นบัณฑิต ก็พระปริญาตของพระองค์มีอยู่หรือมหาบพิตร พระราชา ชนผู้เป็นญาติของข้าพเจ้ามีอยู่มากหลายท่านผู้เจริญ พระเถระ ยกเว้นชนผู้เป็นพระประยุรญาติของพระองค์เหล่านี้เสียแล้ว ชนบางพวกเหล่าอื่นแม้ผู้มิใช่พระประยุรญาติมีอยู่หรือมหาบพิตร พระราชา ชนผู้มิใช่ญาติมีมากกว่าผู้เป็นญาติท่านผู้เจริญ พระเถระ ยกเว้นผู้ที่เป็นพระประยุรญาติของพระองค์และผู้ที่มิใช่พระประยุรญาติเสียแล้วใครๆคนอื่นมีอยู่หรือขอถวายพระพร พระราชา มี ข้าพเจ้าเองท่านผู้เจริญ พระเถระ ดีละมหาบพิตร ขึ้นชื่อว่าตน ไม่จัดว่าเป็นญาติของตน ทั้งจะไม่ใช่ญาติของตนก็หาไม่ได้ วงเล็บ พระราชาพร้อมด้วยข้าราชบริพารดำรงอยู่ในไตรสรณคม ลำดับนั้นพระเถระคิดว่า พระราชาเป็นบัณฑิต จักทรงสามารถรู้ธรรมได้ ดังนี้แล้ว จึงแสดงจุลหัตถิปโมทปมสูตร ในเวลาจบกถา พระราชาพร้อมด้วยข้าราชบริพารประมาณสี่หมื่น ดำรงอยู่ในไตรสรณคมแล้ว ก็ในขณะนั้นนั่นเอง พนักงานห้องเครื่องก็นำพระกรยาหารมาทูลถวายแด่พระราชา ส่วนพระราชากำลังทรงสดับพระสูตรอยู่ ได้ทรงเข้าพระหฤทัยดีแล้วอย่างนี้ว่า สมณะศากยบุตรเหล่านี้ไม่ควรจะฉันในเวลานี้ แต่ท้าวเธอทรงดำริว่า ก็การที่เราไม่ถามแล้วบริโภคไม่ควร ดังนี้แล้วจึงตรัสถามว่า ท่านผู้เจริญพวกท่านจักฉันหรือ พระเถระ ขอถวายพระพรมหาบพิตร พวกอาตมภาพไม่ควรฉันในเวลานี้ พระราชา ควรฉันในเวลาไหนเล่าท่านผู้เจริญ พระเถระ ควรฉันตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นไปจนถึงเวลาเที่ยงวัน ขอถวายพระพร พระราชา พวกเราไปสู่พระนครกันเถิดท่านผู้เจริญ พระเถระ อย่าเลยมหาบพิตร พวกอาตมภาพจักพักอยู่ในที่นี้แล พระราชา ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ถ้าพวกพระคุณเจ้าจะพักอยู่ในที่นี้ไซ ขอเด็กคนนี้จงมาไปกับข้าพเจ้า พระเถระ ขอถวายพระพรมหาบพิตร เด็กคนนี้บรรลุผลแล้ว รู้แจ้งพระศาสนาแล้ว เป็นปัปพัชชาเปขะ วงเล็บคือผู้มุ่งจะบรรพชา จักบรรพชาในบัดนี้ พระราชาทรงรับสั่งว่า ข้อแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจักส่งรถมารับพวกพระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าทั้งหลาย พึงขึ้นรถนั้นมาเถิด ดังนี้ถวายบังคมแล้วก็เสด็จหลีกไป วงเล็บ สุมณะสามเณรประกาศโฆษณาเวลาฟังธรรมทั่วเกาะลังกา พระเถระเมื่อพระราชาเสด็จหลีกไปไม่นานนัก จึงเรียกสุมณะสามเณรมาสั่งว่า สุมณะ เธอจงไปโฆษณาเวลาฟังธรรมเถิด สุมณะสามเณรเรียนถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมจะโฆษณาให้ได้ยินตลอดที่มีประมาณเท่าไหร่ พระเถระสั่งว่า จงโฆษณาให้ได้ยินกันทั่วเกาะตัมพะปนิทวีปเถิด สามเณรรับเถระบัญชาว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดีละ แล้วก็เข้าจตุตถญาณ มีอภิญญาเป็นบาท ออกจากฌาน แล้วอธิษฐานมีจิตตั้งมั่น โฆษณาเวลาฟังธรรมให้ได้ยินกันทั่วเกาะตัมพะปนิทวีปตลอดสามครั้งแล้ว พระราชาทรงสดับเสียงนั้นแล้ว จึงทรงส่งข่าวไปยังสำนักของพระเถระทั้งหลายว่า มีอุปัทวะอะไรอะไรหรือท่านผู้เจริญ พระเถระทูลว่า อาตมภาพทั้งหลายไม่มีอุปัทวะอะไร อาตมภาพทั้งหลายได้ให้สามเณรโฆษณาเวลาฟังธรรม อาตมภาพทั้งหลายมีความประสงค์จะแสดงพระพุทธพจน์เท่านั้น วงเล็บ เสียงโฆษณาเวลาฟังธรรมกระชอนไปถึงชั้นพรหมโลก ก็แล เรากุมเทวดาได้ฟังเสียงของสามเณรนั้นแล้ว ก็ได้ประกาศเสียงให้บรรลือลั่นแล้ว เสียงได้กระชอนขึ้นไปจนถึงพรหมโลกด้วยอุบายนั่น เพราะเสียงนั้นได้มีเทวดามาสันนิบาตกันอย่างมากมาย พระเถระเห็นเทวดามาสันนิบาตกันอย่างมากมาย จึงแสดงสมจิตตสูตร ในเวลาจบคาถาเหล่าเทวดาประมาณสองอสงไขยหนึ่งได้บรรลุธรรมแล้ว นาคและสุบรรณมากหลายก็ได้ตั้งอยู่ในสรณคมแล้ว ก็เมื่อพระสารีบุตรเถระแสดงพระสูตรนี้อยู่ การสันนิบาตของเหล่าทวยเทพได้มีแล้วเช่นใด เทวดาสันนิบาตเช่นนั้น ก็ได้เกิดขึ้นแล้วแม้เมื่อพระมหินทเถระแสดงพระสูตรนี้ วงเล็บ พระปฐมเจดีย์เมืองอนุราชบุรี ครั้งนั้นโดยล่วงไปแห่งราตรีนั้น พระราชาก็ทรงส่งรถไปเพื่อรับพระเถระทั้งหลาย นายสารถีพักรถไว้ณที่ข้างหนึ่ง แล้วเรียนบอกแก่พระเถระทั้งหลายว่า รถมาแล้วครับ โปรดขึ้นรถเถิด พวกเราจะไปกัน พระเถระทั้งหลายพูดว่า พวกเราจะไม่ขึ้นรถ ท่านจงไปเถิด พวกเราจักไปภายหลัง ดังนี้แล้วได้เหาะขึ้นสู่เวหาส แล้วไปลงณปฐมเจดีย์ สถานในด้านทิศบุรพา แห่งเมืองอนุราชบุรี จริงอยู่ พระเจดีย์นั้นชาวโลกเรียกว่าพระปฐมเจดีย์ เพราะเป็นเจดีย์ที่ประชาชนสร้างไว้ ในสถานที่พระเถระทั้งหลายลงครั้งแรกนั่นแล วงเล็บ พระราชาทรงสั่งให้เตรียมการต้อนรับพระเถระ ฝ่ายพระราชาครั้นทรงส่งนายสารถีไปแล้ว จึงทรงบังคับพวกอำมาตย์ว่า ขอให้พากันแต่ มณฑปภายในพระราชนิเวศเถิด ในทันใดนั้นเองอำมาตย์ทั้งปวงก็ยินดีร่าเริง ตกแต่งมณฑปเป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก พระราชาทรงดำริอีกว่า วันวานนี้พระเถระเมื่อแสดงหมวดศีลอยู่ก็กล่าวว่าที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ย่อมไม่ควรแก่พวกภิกษุ ดังนี้ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย จักนั่งบนอาสนะทั้งหลายหรือจักไม่นั่งหนอ เมื่อท้าวเธอทรงดำริอยู่อย่างนั้นนั่นแล นายสารถีนั้นก็มาถึงประตูพระนครพอดี เวลานั้นนายสารถีได้เห็นพระเถระทั้งหลาย มารัดประคตเอวห่มจีวรอยู่ก่อนแล้ว ครั้นเธอเห็นแล้ว ก็เป็นผู้มีจิตเลื่อมใสยิ่งนัก แล้วกลับมาทูลแด่พระราชาว่า ขอเดชะได้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระเถระทั้งหลายมาถึงแล้ว พระราชาตรัสถามว่า พระเถระทั้งหลายขึ้นรถมาหรือ นายสารถีทูลกราบว่า ไม่ขึ้นพระเจ้าข่า อีกอย่างหนึ่งพระเถระทั้งหลายออกทีหลังข้าพระพุทธเจ้า มาถึงก่อนได้ยืนอยู่ที่ประตูด้านทิศประจีน พระราชาทรงสดับว่า พระเถระทั้งหลาย แม้ขึ้นแม้ซึ่งรถ จึงทรงพระดำริว่าบัดนี้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย จักไม่ยินดีอาสนะสูง แล้วตรัสสั่งว่า แน่พนายถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงปูอาสนะ โดยอาการเลียงลาดพื้น เพื่อพระเถระทั้งหลายดังนี้แล้วก็ได้เสด็จสวนทางไป พวกอำมาตย์ปูเสื่ออ่อนบนพื้นแล้วปูเครื่องลาดอันวิจิตรมีผ้าโกเชาเป็นต้นวงเล็บพรหมข้างบน พวกโหรผู้ทำนายนิมิตเห็นเหตุการณ์นั้น และพากันพยากรณ์ว่า แผ่นดินนี้ถูกพระเถระเหล่านี้ยึดแล้วในบัดนี้ ท่านเหล่านี้จักเป็นเจ้าของแห่งเกาะตัมพะปันนิทวีป ฝ่ายพระราชาได้เสด็จมาถวายบังคมพระเถระทั้งหลายแล้ว ทรงรับเอาบาตรจากหัตถ์ของพระมหินทเถระ แล้วนิมนต์เหล่าพระเถระให้เข้าไปในเมือง ด้วยการบูชาและสักการะใหญ่ ให้เข้าไปสู่ภายในพระราชนิเวศ พระเถระเห็นการให้ปูอาสนะแล้ว พลางคิดไปว่า ศาสนาของเราจักแผ่ไปทั่วลังกาทวีป และตั้งมั่นไม่หวั่นไหวดุจแผ่นดิน พระราชาทรงเลี้ยงดูพระเถระทั้งหลายให้อิ่มหนำ ด้วยขาทนียะโภชนียะ อันประณีตด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองเรียบร้อย แล้วได้สั่งให้เรียกสตรีห้าร้อยคน มีพระนางอนุลาเทวีเป็นประมุข มากด้วยพระดำรัสว่า พวกแม่จงทำการอภิวาทและบูชาสักการะพระเถระทั้งหลายเถิด ดังนี้แล้วได้เสด็จประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่ง